ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชแฮปปี้ โอเคทินบิสกิต
ประเทศไทยก็ติดอันดับที่สุดกับเขาเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงในการเป็นผู้บริหารระดับสูง เพราะบ้านเรามีผู้บริหารที่เป็นสตรีสูงถึงร้อยละ สี่สิบห้า ทีเดียว
กลับมาในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้เชิญชวนไปดูกันการ์ตูนเอ็กโคจิ๋วก้องโลก
ค่ะ ค่ะ
เป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่เป็นสามมิติ
อ่า
ของเมืองไทยฝีมือคนไทยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่เคยดูในก้านกล้วยกันมาแล้วคราวนี้เนี่ยนี่คือยิ่งกว่าอีกเพราะเป็นสามมิติเอ็กโคจิ๋วก้องโลกคือการเดินทางนะคะของแบบว่าโอ้เด็กน้อยสามคนคนไปดูมาบอกโอ้สนุกมากคุณรัตนาบอกเลยบอกไม่สนุกยินดีคืนเงินนะจ๊ะ
ค่ะ เออรับประกันไง
เออเอ็กโคจิ๋วก้องโลกนะเด็กสามคนนะนอวานะเด็กสาวชาวกะเหรี่ยงนะแล้วก็จอเป หน้าตาน่ารักอ่ะนี่แบบว่าหัวมีตามีอะไรอย่างนี้นะโอ้โหสามารถที่จะมีพลังพิเศษเออ
ตาที่สามเหรอ อ๋อ
เออสามารถสื่อได้สื่อได้แล้วก็มีแซมอะไรอย่างงี้
เออ ค่ะค่ะ
อ่ะนะไปดูการพาลูกไปดูเป็นละครเออเป็นหนังการ์ตูนดีๆ
ค่ะ
นะคะสามมิติของคนไทยเรื่องแรกเลยค่ะ
ค่ะค่ะมีอีกข่าวหนึ่งนะคะไปรษณีย์ไทยบอกว่าจะช่วยส่งของขวัญแบบถูกใจถูกใจให้กับคุณแล้วก็ช่วยเกษตรกรไทยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การส่งของขวัญนี้เป็นการส่งลำไยพันธุ์อีดอค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นลำไยที่มีลูกใหญ่หวานกรอบแล้วก็เป็นเกรดที่คัดส่งออกทั้งนั้นเลยเรียกว่าเกรด
อ่า
A นะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะไปรษณีย์ไทยร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดตัวบริการจ่าหน้าลำไยนะคะในงานแถลงข่าวที่ชื่อว่าส่งเป็นของขวัญถูกใจ
ค่ะ
ช่วยเกษตรกรไทยยิ้มได้
อืม
สานต่อโครงการช่วยเกษตรกรลำไยในการใช้ศักยภาพการขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนไปรษณีย์ไทยนะคะเครือข่ายเขาครอบคลุมทั่วประเทศอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการกระจายผลผลิตจากสวนโดยตรงถึงปลายทางผู้รับนะคะ
อืม
เออ
ชื่อบริการในครั้งนี้ชื่อว่าอร่อยทั่วไทยสั่งได้ที่ไปรษณีย์นะคะหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าเขายกระดับเป็นอินเตอร์หน่อยก็ชื่อว่า Gift Express นะคะเป็นของขวัญให้กับคนรักคนรู้จักอะไรมากมายไป
อ่า ค่ะ
อืม
จากนี้ไปนะคะสามารถที่จะส่งนะคะโดยทุกขั้นตอนการผลิตการดูแลการคัดเกรดของลำไยเนี่ยโดยมาตรฐานของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะบรรจุ ห้า กิโลกรัมต่อกล่อง
อืม
ซึ่งไปรษณีย์ไทยก็ดีไซน์ packaging อย่างแบบสวยงามมากเลยใครสนใจนะคะสามารถสั่งไปได้ที่นะคะ
อืม
call center หนึ่งห้าสี่ห้า
อืม
และ ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สองค่ะ
อ่า
ค่ะอ่ะปิดท้ายด้วยศัลยกรรมค่ะของคนญี่ปุ่นนะคะแม้ดัดฟันเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะให้ฟันเรียบฟันตรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นบอกอุ้ยไม่เอาอีกละ
เออ
อยากมีเขี้ยวที่สำคัญเป็นเขี้ยวหมาด้วย
เออ
หรือว่าที่เรียกว่ายาเอบะ
ยาเอบะ
ยาเอบะ
เออยาเอบะเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมก็แปลว่าเขี้ยวหมา
ค่ะ อ๋
เขาสันนิษฐานว่าน่าจะอินกับแวมไพร์อีกแล้ว
เออมันจะเป็นแหลมๆเขี้ยวหมา
เออ แต่คราวนี้มันไม่ใช่ข้างเดียวไงไก่ คนเราอ่ะมีเขี้ยวข้างเดียวก็ดูน่ารัก
น่ารัก
นี่ทำสองข้าง มันก็เลยเออ เป็นเขี้ยวหมาอย่างนี้
สิยิ้มยิ้ม
เออพอยิ้มปุ๊บ
เป็นแวมไพร์
เอออย่างนี้
น่ากลัว
เพราะอะไรเขาให้เหตุผลว่าการมีเขี้ยวมันทำให้ดูแบบแอ๊บแบ๊วมันทำให้ดูไร้เดียงสา เพิ่ม sex appeal ให้แบบว่าเวลาผู้ชายเห็นจะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้ยังดูไร้เดียงสา
แบบนี้แบบนี้
เออยังดูแบบโหนนเนะ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าดัดฟันแล้วหรือว่าอะไรแล้วเนี่ยมันดูแบบแก่ไปละนั่นนี่หมอบอกเลยอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวฟันก็เน่าหรอก เพราะว่าฟันมันต้องมีการให้ออกซิเจนถ่ายเทใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่มันไปแปะทับไว้ แต่หมอบอกว่า เออ แต่เดี๋ยวหกเดือนมันก็หลุดละ
อ๋อ
เออถ้าจะคือห้ามคนมันห้ามกันยังไงล่ะ
ค่ะ
จะทำก็ทำแต่เดี๋ยว หก เดือนมันก็หลุดนะอ่ะเนี่ยญี่ปุ่นก็ฮิตกันอย่างเงี้ยอยากให้ดูหน้าแอ๊บแบ๊วไร้เดียงสาพี่ปุ้ยลองทำไหมคะ
ฮะ
คะ
อุ้ยแต่ตอนนี้เขาพี่ว่าไม่ใช่ว่าแอ๊บแบ๊วอย่างเดียว
เออ
เพราะว่าตอนนี้แวมไพร์เขาโสดแล้ว
เออแล้วพี่ปุ้ยไม่ไปทำเล็กๆเขี้ยวหมานะนี่ทำเขี้ยวลากนี่เลย
ของพี่ไม่ต้องทำเพราะพี่ลากมาอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะมาดู
พื้นเป็นรอยเหรอ
เอส เอ็ม เอส กันเลยดีกว่าวันนี้เราถามกันง่าย ๆ เลยนะคะ ว่าทำไมผู้หญิงถึงอยากทำศัลยกรรม ผู้หญิงบอกเลยบอกว่าสวยธรรมชาติภูมิใจไม่ต้องไปทำสวยเพื่อผู้ชายก็ได้
เออดี
บอกอย่างนี้อยากได้ไลค์ใน Facebook อยากดูดีในสายตาคนอื่นค่ะ
ตายแล้ว
บางคนเขาทำเพราะอย่างนี้ อยากสวยแบบไม่ต้องแต่งหน้าค่ะ เพราะเคยโดนล้อว่าล้างหน้าออกมาแล้วดูไม่ได้เออ
มันก็ทุกคนแหละค่ะน้องขา
เออแต่มีคนน่าสนใจนะ ไปทำศัลยกรรมเพราะว่าผู้ชายตอนนี้สวยขึ้นทุกวันเลยค่ะหนูก็เลยต้องไปทำ
แข่งกับผู้ชายเหรอคะ
เออมีผู้หญิงคนนี้น่าสนใจ ผู้หญิงไม่สวยไม่มีที่ยืนในโลก เพราะไม่มีงานไม่มีคนรัก
อันนี้มันอยู่ที่ทัศนคติแล้วล่ะ
ความมั่นใจ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้ว
นะจริง
ค่ะ ขอบคุณสภาพพวกเรานะคะ เอ ซี บี ดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับสังคม